1>, 1.. 2.. 2> <c oughs> 1> คลิปนี้มันยากมากวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังคลิปนี้กันครับ <c oughs> เริ่มต้นในช่วงเย็นวันว่างๆก่อนที่น้องๆจะเปิดเทอมครับพอเห็นน้องๆมารวมตัวกันแล้วไม่มีอะไรทำเนี่ยก็เลยหาคลิปให้ถ่ายเล่นกันครับ <c oughs> เราจะมาถ่ายคลิป เากป๋ตังหายตอนนี้เราก็กาลังถ่ายช่วงเริ่มต้นของคลิปไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่ได้เน้นอะไรมากครับผมโดยปกติน้องๆนั่งเล่นนั่งคุยกันตรงไหนเราก็ถ่ายกันตรงนั้นแหละครับคลิปนี้ถ้าจะบอกว่าใช้เวลานานเพราะคลิปยากก็ใช่ครับแต่ส่วนหนึ่งก็เพราะติดเล่นด้วยนี่แหละครับมาถึงส่วนที่เป็นท่าเต้นยอดฮิตของเพลงนี้นะครับผมก็ให้น้องๆดูท่าต้นฉบับกันก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำครับแล้วก็เริ่มถ่ายกันเลยครับกับท่าขย่ากระเป๋าในตำนาน ระหว่างถ่ายๆไปผมก็คิดไม่ออกว่าจะให้น้องๆทำอะไรต่อครับก็เลยให้น้องๆพักผ่อนเล่นกันไปก่อนครับพอได้ไอเดียเนี่ยเราก็จะเริ่มถ่ายทำกันต่อแล้วนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาอีกมุมหนึ่งของบ้านครับอันนี้เราก็จะท,ทะพพเพลงนี้เป็นเพลงเคป๊นะครับผมท่าเต้นก็นจะเยอะหน่อยตอนนี้ก็ซ้อมท่ากันไปรัวๆครับ และในท่าท่าเดียวเราไม่ได้ถ่ายกันแค่รอบเดียวแน่นอนครับนอกจากถ่ายหลายรอบแล้วเนี่ยยังถ่ายหลายมุมด้วยครับนนและวพอเราถ่ายทํากันในหมู่บ้านตลอดนะครับน้องๆก็จะได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่และได้ทักทายกันตลอดครับ แล้วก็มาแต่งตัวเพิ่มผ้าเข่ามมาเข้าไปในชุดเล็กน้อยนะครับโดยให้น้องๆเลือกกันเองเลยครับว่าจะใส่เข้าไปตรงไหนของร่างกายและเดี๋ยวเราจะย้ายสถานที่ถ่ายทำไปที่หนองน้ำหน้าหมู่บ้านครับจะไปที่หนองน้ำกันนะครับทุกคนมาถึงผมก็รีบดูท่าเพื่อที่จะสอนให้น้องๆต่อนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเพลงนี้แต่ว่าไม่เคยเต้นเพลงนี้นะครับก็ดูท่ากันสดๆแล้วสอนน้องเท่าที่ได้ไปก่อนนะครับลอยพยานา ยิ่งเย็นบรรยากาศก,ก็ยิ่งสบายนะครับเพราะแดดก็เบาลงเรื่อยเรื่อยแต่สิ่งที่ตามมาคือแสงแดดก็จะหมดเช่นกันครับเราต้องรีบถ่ายมากๆครับตอนนี้ทำามาเร็วทำมาเร็ว,รวแข่งกับเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองเฮ้ยสวยนะเพราะมันเป็นเงาดำๆนะคาับ ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ตกดินครับทาให้ตอนนี้แสงมืดถ่ายทําไม่ได้จึงต้องให้ตากล้องเบื้องหลังวางกล้องแล้วมาช่วยถือไฟให้ก่อนครับถึงพระที่จะตกดินไปแล้วแต่ท้องฟ้าในเวลานี้สวยมากๆจริงๆครับแ,แต่ถ่ายยังไม่ทันจบครับทุกคน ไฟแบตหมดครับตอนนี้เลยต้องกลับบ้านกันก่อนครับระหว่างเดินกลับตามทางก็จะมีไฟตลอดนะครับแต่ว่าในกล้องเนี่ยค่อนข้างจะดูมืดครับก็ถ่ายทํากันต่อในวันที่2อ,อีกเล็กน้อยครับเริ่มถ่ายเร็วแบบนี้วันนี้ยังไงก็ถ่ายจบไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับ<อ>มดกัด,ดแต่ปัญหาหมดกัดในเลี้ยงไม่ได้จริงครับเพราะเจอตลอดบู่ด ระหว่างถ่ายทําไปก็ไม่ต้องกลัวว่าทองจะวางนะครับเพราะในช่วงนี้ไปไหนก็เจอแต่มะม่วงครับรวมถึงรอบตัวเราแล้วเรื่องเก็บเรื่องสอยก็งานถนัดของเด็กๆเลยครับกินมะม่วงคงไม่อิ่มนะครับเ๋ยต้องให้เด็กๆพักทานในทีมกันแป๊บหนึ่งครับโอ้แล้วแค่มือขึ้นแล้วนั่ง ทุกคนนั่งแต่วตา่าตาอยืนขึ้นในระหว่างถ่ายเนี่ยก็เห็นคุณยายนั่งอยู่ในที่ประจำก็ <c oughs> เลยขอถ่ายให้ยายเข้ามร่วมแจมคลิปนี้กับลานๆหน่อยครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับทุกคน และในที่สุดเราก็ถ่ายทําเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะและยากมากๆครับแต่ต่อให้ยากแค่ไหนสาหรับพวกเรามันก็สนุกมากๆเลยครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็ตามไปดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับผมบอกว่าทุกคนจะชอบทุกๆผลงานของพวกเราเพราะพวกเราตั้งใจทํามันมากๆเลยครับฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ